สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยแมนเดอร์เกม วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Legends of Runeterra ในหัวข้อ Review Deck Hyper Aggro Ender ครับผม deck นี้เนี่ยเป็นการ์ดจาก Shadow Isle 37 ใบ และใช้การ์ดจาก f e l j o s 3 ใบครับผม ก็คือเจ้าเนี่ย Dehu Ender ครับ เมื่อลงมาจะบวก1บวก1ให้กับตัวเอง ตาม ally ที่ตายไปในเกมนี้ ซึ่งมี Overwhelm ด้วยบล็อกยากมาก deck นี้เลยใช้ ally ที่เป็นการ์ดค่าต่ำๆครับเยอะตั้งแต่เจ้า Bug Beast Hapless Aristocrat Warden Prey ครับพวกเนี้ย Curse Keeper ตายแล้ว ไอ้เจ้า Dehu Ender เนี่ยจะยิ่งตัวโตขึ้นเรื่อยๆ และการ์ดพวกนี้เนี่ยจะมีความสามารถหลังจากตายด้วยทำให้เราสามารถใช้พวกนี้เป็นตัวบล็อกที่ดีได้ด้วยครับผม การหาของใช้เป็นนี่ฮะ Glimpse Beyond ใจ 2 ค่า ally และจั่ว2ใบ save ชีวิตหรือค่าฝ่ายตรงข้ามก็ใช้เจ้านี้ได้ครับ Unspeakable Horror ครับผม drain 1จากอะไรก็ได้ตั้งแต่ Nexus อยู่ที่ฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิด Nightfall วันนี้จะสุ่มการ์ด Nightfall ขึ้นในมือได้1ใบ อีกใบครับ Doom Beast ไล่3ได้3-2 ก็เอาไว้ตีเอาไว้บล็อกได้ แล้วก็สำคัญคือถ้า Nightfall ครับจะดูด HP จาก Nexus ฝ่ายตรงข้ามมา 2ทำให้เราเนี่ย ยื้อไปถึงช่วงกลางเกมที่ลง Dehu Ender ได้นะฮะ Wraith Caller ครับผม ถ้าใบบนสุดของ deck เป็น Legion เดียวกันก็คือเป็น Shadow Isle เนี่ย มันจะเรียก Mid Weight มาให้เรา 1 ตัวครับผม แปลว่าใบเนี้ยไล่4ได้ 6-5 ครับ คุ้มค่ามาก แชมเปี้ยนที่ใช้ครับเป็นคาริสตาถ้าเกิดเห็นอะไรตายครบ 3 ครั้งจะ level up ครับผม ตัวนี้ พอช่วง turn 6 turn 7เราลงเจ้า Dehu Ender ที่ตัวใหญ่ได้แล้วเนี่ย ถ้าตีไปแล้วเขาไม่ตาย เราสามารถใช้ Atrocity ครับ ฆ่าอะไรหนึ่งตัวที่พลังเยอะๆของเราก็คือเจ้า Ender นั่นแหละ แล้วยิงใส่ Nexus ฝ่ายตรงข้ามตาม power ของมันครับผม ซึ่งทำให้เราสามารถปิดเกมได้เลย ยิ่งถ้าเกิดว่าเราปั๊มพลังเยอะๆเนี่ย ลงมาไม่ต้องตีก็ได้ เราจะหวังว่าเผลอยิงเข้า Nexus ก็ชนะเลยครับ โอเค อธิบายประมาณนี้ มาดูการเล่นจริงกันเลยดีกว่าครับ ตานี้เล่น Hyper Aggro Endure ครับผม เล่นได้หลายแบบ แต่พวกนี้นี่ลง curve ได้หมดเลยนะ เล่นเลยแล้วกัน เราก่อนนะฮะ ลุย ตีเข้าไปครับผม1 damage ก็เอา ลงอะไรมาไหม Spider
We weren't expecting callers.
ก็ควรเทรดนะ ใบนี้ไปก่อน สตันด้วย ตีไหมฮะ ไม่บล็อกฮะ ตามสูตร ถ้าเขาตีเลยเนี่ย จะดีบเรามาก เพราะเขาเข้าแค่5
Like a fish in water.
แซกเรียกเพื่อนก่อนครับ บล็อกตัวนี้ได้ ตีเลยไหม ก็แลกนะ ถ้าอย่างเงี้ย เข้ามา2แล้วก็ ลงตัวบล็อกอีกตัวฮะ
Where are you?
ไปขู่เพิ่มขู่เพิ่ม
I'm always up for a round or two.
โอ้โหไอเวน ใช้วิธีนี้แล้วกัน แซกทิ้งครับ มีคนตาย หลบ damage ได้อยู่ โอเค
I'm a people person.
โดนคนละหนึ่ง ตีไปก่อน 11ยิงทิ้งนะฮะ เข้าไปอีก ยิงซะหน่อยไหม หรือเก็บไว้ก่อน
The chains, they never stop!
ลงไม่ใช่บล็อกไว้ตัวนึงครับ โอ้โอ้โอ้วุ่นวายจังเลย ตีมาอีกตัวหนึ่ง ก็ต้องยอมปล่อยเข้านะ2เรียก 4-3 ออกมาครับ มิสเวด เดนเอาเลือดคืนมาหน่อยครับ ไนท์ฟอลแล้วเอาเลือดคืนมา ยิงทิ้งเลยว่ะ ไม่ให้เกณฑ์ด้วย ขู่ครับ99อุ้ย ไม่มีสตันว่ะ ตี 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 เข้าไปอีก3เหลือ13 97เหรอ11
Through the coral!
2ปล่อยเข้า10ละ
And they call me a shark.
ไงดี ไนท์ฟอลอยู่นะตอนนี้
Petricite protect me.
โอ้ย 5 1
Nothing escapes my notice.
2 ตี
แล้วผมเข้าห้องเลยนะมันหน เปิดเปิด ไม่เปิดครับ ได้ไหมคะเปิดดิ ครับ
โอเค เป๊ะ จบแล้วครับประมาณนี้ ตานี้เล่น Hyper Aggro Endure ครับผมเจอกับ Nocturne Diana ออกไปเดียวพอ ก็สวยอยู่
That egg! Did it move? Ours is the one true light.
โอ้โห 3-3 เชิญพี่ ผมไม่ตีก็ได้ นี่ก็คุ้มนะ แลกกันไป ตีมาตายคู่ อย่างนี้สวยๆ
Devotion to battle.
โอเค บล็อกไป
Lady Elise, where are you?
เป็นช้อยที่ต้องเลือกเลยเหรอ โอ้โห เล่นได้หลายแบบช็อตนี้ แล้วลงมาใหม่เหรอ 5-3 คือยังไงก็ตายแล้วป่ะ ก็ save damage ดีกว่าฮะถ้าตีไปแล้วตายอยู่แล้ว แลกกันไปฮะอย่างเงี้ย
All unbelievers will see the light.
ใหม่ตัว นะ มา 3 damage คุยกันได้อยู่
By the moon's crescent blade.
อุ้ยไดอาน่า 2-2 คุย attack ด้วย
Night descends.
Punish transgressions.
I will be heard.
มีเปล่าวะ
You have to get me out of here.
กลายเป็น 3-3 ครับผมแล้วบล็อกไป เรียบร้อยไดอาน่าตาย เข้ามา2ถือว่าคุ้มครับผมช็อตนี้ บอร์ดนำๆสวยๆผมชอบมากอารมณ์นี้
Glorious end.
ได้เวลาคืนครับตีแม่งเลย ตีเข้าไปครับ
No mercy for heretics.
โอเค เข้า9 damage ไม่มีอะไรไม่ดีฮะ
The chains, they never stop.
save mana ไป
What's that noise?
อือฮึ อ้าวทำไมลงแบบไม่ Nightfall ล่ะ ไม่รู้นะ พาร์ทไปก่อน มาอีกแล้ว ก็ยังพาร์ทอยู่ดีอะตีปะล่ะ
Darkness hides my path.
ดูได้อะไรมา ไม่น่ามีการ์ดยิงครับ ตีว่ะ
Whatever the cost.
เข้ามา4ครับผม ลงใบนี้ไป ลงตัวนี้ พอเรากดจบเทิร์นครับ นี่ระเบิด นี่โตขึ้น ตี ตี ตีหมดครับผม ตีก่อนค่อยว่ากัน
Fear not death.
เข้าไปอีก3มีอะไรแก้ไหม อ่ะ ลองดูก็ได้ ต้องเปี้ยงป้างทีเดียวอยู่ Harrowing ครับผม
Find your path in the dark and follow no false light.
ไร้กาด มา 11 ป่ะ ถึงไหม 11 damage 4 โอเคหมดแล้ว ตีไหม
No more lies. I will be heard.
บล็อกไป บล็อกไป
Please, I have connections!
เหลือ6
Sisters.
Sunward!
เอาจุดสุดคือตีเข้าไปเลยฮะ เนี่ยชัวร์แบบสุดๆแหละ แต่ถ้าเขามีการ์ดยิงอะ มีการ์ดฆ่าล่ะ มันก็ไม่ชัวร์ถูกป่ะ เราได้ทั้งหมด 9 มานาผมได้2ใบ ถ้าเป็น unit มันก็คุยกันได้อะ ผม play safe ก่อน เขาต้องเคลียร์ตัวนี้ให้ได้ น็อกเทิร์นมาครับ เหลือ3ใบ ไม่มีการฆ่าละ ฆ่าไร5ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอดังนั้นเนี่ย เราต้องการ8 damage อีกตัวดีกว่า อย่างเงี้ย8แน่ๆ Nightfall ไปเหลือ2 2ไม่น่ามีเวทแก้ได้
Calm mind and open heart the night.
โอเค ตี9 ลบ 4เหลือ5จบแล้วครับประมาณนี้